สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนยูเวนตุสฟอร์มหรูชนะ 2-0 กินกำไรกันไปเต็มๆ วันนี้จัดกันต่อเนื่องแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้จัดศึกลาลีกาสเปนครับ คืนวันจันทร์กับคู่นี้เลยแอธเลติก บิลเบาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนคิกออฟเวลาตี 3คู่นี้เปิดมาบิลเบาต่อนะครับครึ่งควบลูก โดยผลงานของทั้งสองทีมเมื่อตอนต้นฤดูกาลเป็นเอสปันยอนยันเสมอบิลเบาได้ 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ผ่านมาบิลเบาชนะเรอัลมาดริด 1-0 ในถ้วยโคปาเดเร ด้านเอสปันยอนโดนเรอัลมาดริดบุกมาถล่ม 4-1 ตอนนี้ดูตามอันดับตารางคะแนนนะครับบิลเบาอยู่อันดับ 8 มี 31 คะแนน ด้านเอสปันยอนอยู่อันดับ 13 มี 27 คะแนน คืนนี้บิลเบาเอาจริงแน่นอนครับเล่นในบ้าน ช่วงนี้กำลังคึกเลยชนะทีมใหญ่ๆมาได้เยอะเจอกับเอสปันยอนที่ฟอร์มธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษแบบนี้บิลเบาถล่มแน่ครับ ราคาเปิดมาแบบนี้ชนะชัวร์ๆลุ้นเม็ด2กันสบายๆเพราะฉะนั้นคืนนี้ ต่อบิลเบาเก๋าจริงกินกำไรกันได้ไม่ยากเย็นครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมพจน์พรีเมียร์มาโดยตลอด วันนี้ผมมีทีเด็ดให้อีกเยอะเลยนะครับกดลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจัดเข้ากลุ่ม VIP พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้จัดให้แน่นอนครับ mm88up ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม